กระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ให้บริการหลักในระบบบริการสุขภาพ ด้านส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสมรรถภาพให้กับประชาชนในทุกช่วงวัย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาระบบบริการสุขภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองต่อปัญหาด้านสุขภาพที่ซับซ้อนและหลากหลาย อันจะส่งผลให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โดยเฉพาะการดูแลสุขภาพของประชาชนให้ครอบคลุมทุกมิติ สู่เป้าหมาย ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญต่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ตระหนักในการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ได้จัดให้มีเวทีนำเสนอผลงานวิชาการในระดับจังหวัด เปิดโอกาสให้มีกิจกรรมสื่อสาร เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ความสำเร็จด้านการปฏิบัติงาน และผลงานวิชาการ โดยใช้ช่องทางการประชุมวิชาการ นำเสนอผลงานวิชาการและนวัตกรรม กระตุ้นให้บุคลากรสาธารณสุขทุกสาขาวิชาชีพ ได้ศึกษา ค้นคว้า วิจัย และนำเอาองค์ความรู้ใหม่ๆ เผยแพร่สู่เวทีสาธารณะ การเปิดโอกาสให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ได้มีการพบปะแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็น และแบ่งปันประสบการณ์ เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ นวัตกรรมที่ทันสมัย และเป็นประโยชน์ อันจะนำไปสู่การพัฒนาและสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ตลอดจนพัฒนาคุณภาพมาตรฐานของระบบบริการ ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพของตนเอง การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ใน 8 ครั้งที่ผ่านมา มีผลงานและผู้เข้าร่วมงานดังนี้ ครั้งที่ 1 ปีพุทธศักราช 2558 จำนวนผู้ส่งผลงาน 96 ผลงาน ผู้เข้าร่วมประชุม 512 คน ครั้งที่ 2 ปีพุทธศักราช 2559 จำนวนผู้ส่งผลงาน 122 ผลงาน ผู้เข้าร่วมประชุม 675 คน ครั้งที่ 3 ปีพุทธศักราช 2560 จำนวนผู้ส่งผลงาน 142 ผลงาน ผู้เข้าร่วมประชุม 712 คน ครั้งที่ 4 ปีพุทธศักราช 2561 จำนวนผู้ส่งผลงาน 154 ผลงาน ผู้เข้าร่วมประชุม 701 คน ครั้งที่ 5 ปีพุทธศักราช 2562 จำนวนผู้ส่งผลงาน 187 ผลงาน ผู้เข้าร่วมประชุม 810 คน ครั้งที่ 6 ปีพุทธศักราช 2563 จำนวนผู้ส่งผลงาน 162 ผลงาน ผู้เข้าร่วมประชุม 222 คน ปีพุทธศักราช 2564 งดการจัดงานเนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด-19 ครั้งที่ 7 ปีพุทธศักราช 2565 จำนวนผู้ส่งผลงาน 195 ผลงาน ผู้เข้าร่วมประชุม 568 คน ครั้งที่ 8 ปีพุทธศักราช 2566 จำนวนผู้ส่งผลงาน 260 ผลงาน ผู้เข้าร่วมประชุม 565 คน และในปีนี้ได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 9 ของการจัดงาน นับเป็นอีกก้าวหนึ่งในความสำเร็จของเรา ชาวสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายที่มีเป้าหมายเดียวกัน คือ ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน สานพลัง สร้างการเรียนรู้ มุ่งสู่สุขภาวะ ปีที่ 9 ชาวเชียงราย สุขภาพดีวิถีใหม่ ด้วยนวัตกรรมสุขภาพดิจิทัล